พระสูตรนี้หน้าที่50นะครับอริยสัจจากพระโอษฐ์ อันนี้น่าสนใจนะครับก็จะ อ่านให้กับ กัลยาณมิตร เพื่อนๆกัลยาณมิตร ได้สดับรับฟังนะครับพระพุทธองค์กับจตุราริยสัจพระพุทธ เป็นดังผู้ชี้ทาง พระธรรมซึ่งมีอริยสัจเป็นแก่น เป็นตัวทาง พระอริยสงฆ์สาวก คือผู้ที่ได้เดินไปตามทางแล้วแต่สัตว์โลกผู้ยังถูกอวิชชากดให้จมอยู่ใน เปลือกตมแห่งโอคะกำลังต้องการทางนั้นอยู่เมื่อใดเขาศึกษาจนรู้จักพระพุทธองค์อย่างลึกซึ้งถึงที่สุด ดุจลูกที่เข้าใจบิดาดีเมื่อนั้นเขาจะพบทางนั้นด้วยและเดินทางตามรอยท่านผู้ประเสริฐที่เดินไปแล้วนั้นได้ถ้าเข้าใจไม่ตรงพอเช่นเห็นพระพุทธองค์เป็นพระเป็นเจ้าไปก็จะมีความมุ่งหมายและการ ตั้งหน้าทำที่พลาด ในที่สุดก็ปราศจากผลเพราะความจริงพระองค์เป็นผู้ชี้ทางเท่านั้น พระพุทธองค์คือผู้ทรงชี้ให้รู้จักทุกข์ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่ง ว่ายล่องกระแสแม่น้ำลงไปเพราะเหตุสิ่งที่น่ารักน่าเพลินใจ บุรุษผู้มีจักษุยืนอยู่บนฝั่งเห็นบุรุษผู้นั้นแล้วร้องบอกว่าบุรุษผู้เจริญท่านย่อมว่ายล่องตามกระแสแม่น้ำเพราะเหตุ สิ่งที่น่ารักน่าเพลินใจโดยแท้แต่ว่าทางเบื้องล่างมีห้วงน้ำประกอบด้วยคลื่นประกอบด้วยน้ำวนมียักษ์มีรากสด ซึ่งเมื่อท่านไปถึงแล้วจะต้องตายหรือได้รับทุกข์เจียนตาย ภิกษุทั้งหลายบุรุษผู้ว่ายล่องตามกระแสนั้นครั้นได้ฟังแล้วก็พยายามว่ายกลับทวนกระแส ทั้งด้วยมือและด้วยเท้าทั้งหลายภิกษุทั้งหลายคำอุปมานี้เราผูกขึ้นเพื่อให้รู้เนื้อความนี้เป็นเนื้อความคือคำว่ากระแสแม่น้ำเป็นชื่อแห่งตัณหาคำว่าสิ่งที่น่ารักน่าเพลินใจเป็นชื่อแห่งอายตนะหกในภายในคำว่าทางเบื้องล่างมีห้วงน้ำเป็นชื่อแห่งโอรัมภาคยสังโยชน์ห้า คำว่าคลื่นเป็นชื่อแห่งความโกรธและความคับแค้น คำว่าน้ำวนเป็นชื่อของกามคุณห้าคำว่ายักษ์และรากสดเป็นชื่อแห่งมาตุคามคำว่าทวนกระแสเป็นชื่อแห่งเนกขัมมะคำว่าพยายามด้วยมือและเท้าเป็นชื่อแห่งการปรารภความเพียรคำว่าบุรุษผู้มีจักษุยืนอยู่บนฝั่งเป็นชื่อแห่งตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะดังนี้ พระพุทธองค์ ทรงชี้ทุกข์และ ทรงชี้ทุกข์และทางดับทุกข์ได้ก็เพราะพระองค์รู้จักดีจนถึงทำความหลุดพ้นให้พระองค์ได้ทุกอันไม่รู้จักสิ้นสุดของโลกนี้เพราะ พระองค์หลุดพ้นได้สิ้นเชิงทั้งอย่างต่ำอย่างกลางและอย่างปราณีต ในทุกอย่างต่ำ ซึ่งเรามักจะจมอยู่โดยสนิทใจและ จะได้ยกตัวอย่างที่พระองค์ทรงนำไปตรัส ให้สติพราหมณ์ผู้หนึ่งมาเป็นเครื่องสาธกนะครับต่อไปนะครับ นี่คือ คำเปรียบเปรยของพระพุทธองค์นะครับว่าเปรียบได้ไพเราะมากเลยนะครับเรื่องของกระแสน้ำเนี่ย เหมือนบุรุษ พระพุทธองค์ตรัสเหมือน เปรียบพระองค์ว่าเป็นบุรุษผู้มีจักษุยืนอยู่บนฝั่งนะครับพระพุทธองค์ผู้มีจักษุยืนอยู่บนฝั่งก็คือยืนอยู่บนฝั่งน้ำปุ๊บเนี่ยเห็นบุรุษผู้เจริญน่ะว่าย บอกให้บุรุษผู้ที่กำลังว่ายล่องตามกระแสน้ำไปอยู่นะครับ การที่ว่ายล่องเพลินล่องไปตามกระแสนั้นเป็นความเพลินนะครับแต่หารู้ไม่ว่าด้านล่างของกระแสน้ำน่ะ เป็นห้วงน้ำที่มี คลื่นนะครับมีน้ำวนมียักษ์มีรากสด แล้วก็เมื่อไปถึงด้านล่างแล้วเนี่ยตายแน่นอนนะครับแล้วก็หรือว่าได้รับทุกข์เจียนตายเนี่ยพระพุทธองค์ยืนอยู่ แล้วก็เห็นหมดเลยนะครับเห็นหมดเลย ดังนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ก็จะชี้ทางว่า อย่าไปนะเนี่ยมันอันตรายถ้าต้องรีบว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นมานะเนี่ย ถ้าใครมีอินทรีย์บารมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาดีก็จะ ว่ายทวนกระแสน้ำนะครับว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นมาการทวนกระแสน้ำเป็นชื่อของเนคขมะก็หมายเนคขมะก็คือ การที่ การออกบวชอย่างเงี้ยหรือว่าการถือศีลเนี่ยครับ เนคขมะ เป็นการออกบวชหรือการถือศีลหรือการอยู่ในศีลในธรรมนั่นแหละนะครับทวนกระแสก็คือเราไม่ปล่อยจิตปล่อยใจไปตามกระแสอยากได้อะไรเราก็เอาหมดเลยเงี้ยนะครับอันนี้มันเป็นไปตามกระแสมันเป็นความเพลิน ความในความเพลินเนี่ยมันมีอันตรายอยู่ด้านในพระพุทธองค์ก็เปรียบเอาไว้ชัดเจนมากนะครับเบื้องล่างทางเบื้องล่างแห่งห้วงน้ำเป็นชื่อแห่งโอลัมภคิยสังโยชน์5นะครับ โอลัมภคิยสังโยชน์5ก็จะ เป็น ธรรมขั้นต่ำของโสดาบันสกทาคามีนี่แหละนะครับ โสดาบันก็ มีสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปามาสเนี่ย สักกายทิฏฐิคือการละความเป็นตัวเป็นตนวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะครับแล้วก็ ศีลปตปามาสก็คือการอยู่ในศีลไม่บกพร่องนะครับไม่ด่างพร้อยเนี่ย คำว่าคลื่นพระพุทธองค์ เปรียบไว้เป็นชื่อแห่งความโกรธและความคับแค้นคำว่าน้ำวนเป็นชื่อของกามคุณ5นะครับคำว่ายากยักษ์และลากสดเป็นชื่อแห่งมาตุคามนี่พระพุทธองค์ได้เปรียบเอาไว้ ดีมากเลยนะครับไอ้คำนี้นะครับก็คือ การที่น้ำมันเชี่ยวกากมากเนี่ยอันบุรุษนั้นโดดไปแล้วเนี่ย ถ้ามัวแต่ลอยเพลิดเพลินไปตามกระแสน้ำหารู้ไหมว่าข้างล่างนั้นอันตรายนะครับมียักษ์มีอะไรคอยกินเรา มีน้ำวนเราจะจมไปตายไปน้ำวนก็ได้มียักษ์ไปกินเราก็ได้เงี้ยพระพุทธองค์ได้เปรียบเอาไว้ ได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งมากเลยนะครับแล้วก็บุรุษผู้มีจักษุยืนอยู่บนฝั่งก็คือพระพุทธองค์เนี่ยชี้ทางแห่งการดับทุกข์ว่าอันนี้เป็นทุกข์นะอันนี้สาเหตุแห่งความทุกข์นะอันนี้ความดับทุกข์นะอันนี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์อริยมรรคมีองค์8นะ คุณจะต้องเดินไปนะครับถ้าคุณไม่เดินไปเนี่ย ก็จะถูกกระแสน้ำวนหรือว่าถูกยักษ์กินก็ได้อย่างเงี้ยนะครับโอ้อันนี้สวยงามมากนะครับไพเราะมากเลยนะครับผมก็วันนี้ก็คงจะ ฝากไว้ให้กับ กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับหลังจากที่ได้ สดับรับฟัง พระสูตรนี้แล้วก็ขอให้นำไปใคร่ครวญพิจารณาแล้วอย่าลืมปฏิบัติสมาธิด้วยนะครับ มีศีลสมาธิและปัญญาเนี่ย ฝากไว้นะครับวันละ5นาที10นาทีก่อนนอนเนี่ยทุกวันทุกวันก็เหมือนกับเราสะสมแต้มนะครับสะสมพลังงานสะสมคุณงามความดี สะสมสิ่งดีๆนะครับพระพุทธองค์สรรเสริญมากเลยนะครับเรื่องสมาธิเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่า สมาธิภาวนาภาวิตาภวุลีกตาเนี่ยสมาธิภาวนาอันบุคคลกระทำให้มากแล้วเจริญให้มากแล้วนะย่อมมีอานิสงส์5ประการนะครับอย่าง5ประการอะไรบ้างนะครับ5ประการก็1นะครับ ทำให้เรามีสติสัมปชัญญะที่ดีนะครับ2ทำให้เรามีความสุขเนี่ยมันจะสุขมากในคนที่ทำสมาธิได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับได้ฌานหนึ่งอย่างเงี้ย จิตสงบปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดวิตกวิจารปีติสุขเอกคตามันจะมีความสุขนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าทำให้เกิดความสุขนะครับอันที่หนึ่ง ทำให้มีสติสมบูรณ์อันที่สองทำให้มี ทำให้เกิดความสุขอันที่3ทำให้ญาณให้เกิดญาณทัศนะญาณทัศนะหมายถึงว่าการหยั่งรู้อดีตอนาคตเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าญาณทัศนะที่ทุกคนบางคนทำสมาธิได้ฌาน4แล้วก็จะหยั่งรู้อนาคตได้รู้อดีตได้เงี้ยนะครับ หยั่งรู้อดีตอนาคตได้อันนี้คือ อานิสงส์ของสมาธิคือการมีสติที่สมบูรณ์ การมีสองความการมีความสุขสามการมีญาณทัศนะ การรู้นะครับรู้อดีตรู้อนาคตเนี่ยถ้าได้ฌาน4นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ อาสวัคยญาณอาสวะกิเลสนะครับ สามารถกำจัดอาสวะกิเลสออกไปจากหมดไปจากใจเราได้อาสวะกิเลสคืออะไรนะครับอาสวะกิเลสก็คือกิเลสโลภะโทสะโมหะที่อยู่ในใจของเรา มี กิเลสตัวใหญ่ๆนะครับมีโลภะโทสะมีโมหะเนี่ยหรือกำจัด ราคะคิไฟคือราคะโทสะคิไฟคือโทสะโมหะคิไฟคือโมหะออกจากใจของเราได้เนี่ยคืออาสวะกิเลส ความโกรธความโลภความหลง มันอยู่ในหัวอกเราเนี่ยมันจะซุ้มอยู่เนี่ยตลอดไปอาศัยปัจจัยภายนอกผัสสะมากระทบเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะออกมาแสดงออกมาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะเริ่มหายไป ใครที่ทำสมาธิดีๆเนี่ยความโกรธมันก็จะหายไปมันก็ค่อยลดระดับหายไปโกรธอยู่แต่ว่าโกรธน้อยนะครับแล้วก็หายโกรธ ถ้ามีความโกรธก็จะมีสติใช่ไหมครับมีสติพิจารณาแล้วก็ความโกรธเห็นความโกรธมันพุ่งเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะระงับยับยั้งความโกรธได้นะครับนี่คืออานิสงส์แห่งการทำสมาธิภาวนาภาวนาภาวนิกตาอันบุคคลกระทำให้ มากแล้วเจริญให้มากแล้วย่อมมีอานิสงส์คือ1ทำให้เกิดความสุข2ทำให้เกิดญาณทัศนะคือการหยั่งรู้อนาคตอันที่3คือทำให้มีสติสมบูรณ์อันที่4ก็คืออาสวัคยญาณทำให้เกิดญาณ กำจัดเครื่อง กำจัดกิเลสออกไปได้นะครับนี่คือลักษณะของสมาธิภาวนาอยู่ในอริยมรรคมีองค์8อยู่ในอริยสัจ4นั่นเองนะครับขอฝากกับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านคืนนี้อย่าลืมวันนี้อย่าลืมทำสมาธิวันละ5นาที10นาทีนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ